ผมเลยเนาะน้องเป็ดพ่อยเนาะโอ้โห
สมคำล่ำลือจริงๆนะคะ
สุดยอดจริงๆนะครับผมวันนี้
อ่าน่ารักมากๆเลยนะจ๊ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับผมเอ้า น้องหมวยทำไมสีผมไม่เหมือนเดิมครับวันนี้ครับผม
เขาเปลี่ยนจากน้องลิซ่า
<laughs> เป็นน้องหมวยเหมือนเดิมแล้ว
เป็นน้องมวยเหมือนเดิมแล้ว
ครับผมวันนี้ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงกันแล้วกันนะครับที่เป็นกำลังใจทีมงานพวกเรานะครับทีมงานสาวน้อยสะเดิดแบนด์ในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับใครที่บางคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับว่า
อ่า
ทีมงานสาวน้อยสะเดิดแบนด์นี่มาจากไหน
ค่ะ
เออนะครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์อย่างน้อยกันแล้วกันเนาะนะครับผมสาวน้อยสะเดิดแบนด์ก็คือเอาพี่น้องคิดง่ายๆก็คือสาวน้อยสะเดิดแบนด์ก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นแหละ
แมนค่ะ
นะครับแค่แยกออกแยกตัวออกจากนะครับไม่ใช่แยกออกจากสาวน้อยเพชรแพงนะคือมาทำอีกวงหนึ่ง
เป็นวงย่อย
อ่าเป็นวงย่อยของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเพื่อที่จะตอบโจทย์ให้กับทุกท่านเพราะว่าตอนนี้วงใหญ่เราคิวเต็มหมดแล้วนะครับ
เป็นวงย่อยสำหรับ อ่าเต็มตลอดทั้งปี
ปีหกหกถึงปีหกเจ็ดนะครับ
ค่ะไม่มีคิวว่างเลย
คิวไม่ว่างสักวันเลยนะครับผม
อ่าฮะ
นะครับทางบอสโจแล้วก็สนุชนะครับก็เลยคิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้ทุกท่านนะครับได้สนุกสนานพร้อมกันเนาะนะครับพี่น้องทาง
อ่า ค่ะในราคาที่จับต้องได้ด้วย
ใช่ครับผมราคาเป็นกันเองมากนะครับผมราคา
อ่า ค่ะ
นิดเดียวนิดเดียว
ไม่ถึงแสนนะคะไม่ถึงแสน
อ่า <laughs> ไม่ถึงแสนนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวครับผม
ค่ะ
จ้าโอเคขอบคุณสมาชิกใหม่ด้วยนะครับผมที่เดินทางมาถึงด้วยนะครับ
ขอบคุณ ขอบคุณที่แนะนำเพลงขึ้นมาหลายๆบทเพลงด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะทยอยจัดให้ฟังกันแน่นอน
วันนี้เรามีศิลปินหนุ่มจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ้โห
จากคณะใหญ่มาเลย
โอ้โหเดินทางมาเลย
ใช่ครับพระเอกหนุ่ม
อ่ะฮะ
สูง
ปาด
ขาว
ปาด
หล่อ
ปาด
ล่ำ
ปาด
จมูกโด่ง
โอ้โหนี่พระเอกหนังเลยนะเนี่ย
สุดยอดจริงๆครับผม
โอ้ยอยากเจอแล้ว
อยากเจอหรือยังครับอยากเจอหรือยัง ถ้าอยากเจอแล้วส่งเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยครับ
บักคนสัวจังอายมันเอาเหล่ายาปาปิ้งเป็นใหญ่ มันบ่เหมาะกับไผ ใครแน่แต่ไปเลาะหาเส้นเหล่า บักคนสัวจังอายผู้ใดสิตาบอดปวงมา เอากาเป็นขี้ขาเขาเราเส้นเขาไว้บ่ทันใจ
สุดยอดจริงๆครับผมศิลปินของ
สวัสดีครับผมพี่น้องสวัสดีครับ
จากคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมหล่อสูงยาวล่ำนะครับผมขาวสูง
สำหรับวันนี้ครับผมขอให้พี่น้องทุกท่านครับผมมีความสุขสำหรับวันนี้สวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับผม
เป็นยังไงมาดิ
เอา ก็บอกว่าผมประกาศให้ผมขึ้นมาไง
เอา สูง
กระสูงบ่ละนี่
ขาว
ขาวบ่นี่
ล่ำ
ล่ำแล้วเนี่ยเหลือแต่ล่ำผู้อยู่หน้าเวทีนี่นะ
จมูกโด่ง
โอ้ยสูงโปร่งด้วย
โอ้ยหนอกมันหลวงล่องประชาชนนี่นี่
บ่ได้หรอกโอ้ยสิมาจับแต่หำยังไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้คู่หรือขอเนี่ย ขอเต็งเป้าโอ้ ครับผม
ฮะจับยังไง ว้ายมันโมเมนต์หำนี่อันนี้
ลูกได้บายได้แต่ห้ามบีครับผม
อันนี้มันโมเมนต์หำอันนี้เขาเอินเขาเอินมกหม่ำ
โอ้ยจะว่าไปเนาะโอ้ย
มันเป็นจังไหนมันเป็นจังไหน
มื้อนี้มาแน่ๆหมอลำพี่น้องคนอีสานขอเสียงครับผม ผู้สาวขอเสียง สอยสอยพี่น้องฟังสอย สอยสอยพี่น้องฟังสอย นกคุมลีบินข้ามปลายบักนี่
เออยี่ใส่หลับอ่ะ
ผู้สาวกินลี่เขาไหม
มันกับว่าตั้งกันแล้วก็เราเขาเนี่ยนะ
ครับผมถ้าไม่อยากให้มันเหม็นเอามาให้ผมกินด้วยครับขอบคุณครับผมครับวันนี้ขอบคุณพี่เคขอบคุณพี่เอียดด้วยนะครับ
ครับผมใช่ครับผม
ครับผมโอ้ย
ไม่ยังระบาดนี่
ครับ
น้ำซ่าบ่
ฮะ วอนวัยรุ่นเหรอ วอนวัยรุ่น
มันจะไปยากอะไร
จะไปยากอะไร
มันจะไปยากอะไรคุณเป็นคนที่ไหน
โอ้ยผมเป็นคนกทม
กทมเหรอ
โอ้ยกลางทงมหาสารคาม เดี๋ยวขอนี้
ทำไมทำทำไมริ้นคุณรัวจังเลยอ่ะ
โอ้โหผมไม่ต้องพูดเลยเรื่องนี้นะ
เออ
รอเรือรอริงควบกล้ำได้ดีมาก
เหรอ
ผมเป็นคนไทยสำหรับพี่น้องวันนี้ที่มาเที่ยวเดี๋ยวเราจะสนุกด้วยกันครับผมใช่
อ่า
เอ้าแล้วใครเอาแก้วผม โอ้โหแล้วถือแก้วไม่ได้ด้วย
มันงานอะไรเนี่ย
ขออภัยด้วยครับผมโอ้ย
เออ
เบียร์อย่างน้อยนี่หรือเรา โอ้มีอยู่เบียร์โอ้กินเบียร์ฟรีถือใจ
วันนี้วันนี้ได้ยินข่าวว่า
อะไร
ศิลปินเรามาเยอะ
เยอะมากมายครับผมฮะเดี๋ยววันนี้จะร้องให้ฟังเลย
ไอแอฟกามา
สวัสดีพี่น้อง
โอ้ไม่ดีตัวละ
มาอีหลี
ศิลปินแห่งชาติกามาเด้
ไผ่ล่ะ
พ่อดาวบ้านดอนกามาคือกัน
เอ๊ะทำไมน้ำคืนนะไอ้เอ้ย เอาเบาๆหลายใหญ่ห่างครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกสองคนยังมาอยู่
ไผ่ล่ะ
มาแล้วตอนนี้
ใครครับ
นำขบวนมาอย่างดี
โอ้โห
ประยุทธ์
อะไรอะไรอะไรของคุณเนี่ยแล้วก็เล่นแต่แบบนี้เดี๋ยวคอยกับเขาคุกอุ้ย <laughs> สำนีกับพ่อแห้งแล้ว
เราไม่ได้มาผู้เดียวได้มีอีกผู้หนึ่งมานำอยู่
ไผ่ล่ะ
อีกผู้หนึ่งนั่นน่ะ
อะไรไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ขอบคุณครับผมสำหรับเบียร์ฟรีแก้วนี้นะครับผมพี่น้องทุกคนนะครับวันนี้ใครที่ยังไม่เมาขอเสียงหน่อยเว้ย
เพื่ออันตรายเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยถามนะคอยถามนะ ป้าจะก็ได้แบงค์ร้อยปะ
คนดังลืมหลังควายอันนั้นมันเพลงผู้หญิงเปล่าวะ ขอบคุณครับ
คนขี่หลังควาย
คนขี่หลังควาย
ผมใจจริงๆอ่ะตัวน่ะ
จริงจริง รักผู้หญิงหญิงเยอะไม่เชื่อ
โอ้มันคืออะไรวะ
ครับ อ๋อได้ครับแต่ว่าคันได้เงินได้เลยครับผม
อ่ะเดี๋ยวไปถามจะเข้าเนี่ย
ถามอีหยังอีกไอ้เอ้ย
ก่อนสิพาพี่น้องมวนก่อนสิพาพี่น้องมวนไปถามจะเข้าเนี่ย
ถามมา
อันอยู่บ้าน อันผู้เฒ่าเครื่องห่อเขาให้ใหญ่เด้อ
โอ้เพื่อนเลี้ยงดีครับผมไปใส่มาใส่ก็ห่อให้ตลอด
โอ้ เพื่อนยานอดยานอยากบ่
ย่านอดย่านอยากครับ
เออขอเอาส้นมกหมุนเลย
<laughs> อันนี้คอยห่อมาอวดผู้สาว
ที่
ครับผม
โอ้
โอ้ยอย่ามาตัวจับตัวสี่โลดหรือมันจะคัด
ร้องเพลงได้บ่
ได้ครับผม
ต้องมวนเด้
ต้องเอา
ต้องพาพี่น้องเต้นเด้
ได้เลยครับผมผมอยากให้พี่น้องได้มวนผมว่าพี่น้องพ่อนาผมก็มวนแหละครับ
เออ เอา โอเค ได้ครับผมได้ได้โอเคได้อยู่ได้อยู่รอสักครู่ครับผมขออนุญาตเล่นตามสคริปต์ก่อนนะฮะ <laughs> อ่ะพาพี่น้องมวนครับผม ศิลปินหนุ่มจากสาวน้อย
ขออนุญาต